หมอลำพื้น หมอลำกลอน และลำผญา มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมสาขาศิลปะการแสดง หมอลำหมายถึงผู้เชี่ยวชาญในการขับลำนำ หรือการขับร้อง โดยการท่องจำจากกลอนลำ หรือบทกลอนภาษาถิ่นอีสาน หรือหมายถึงการแสดงพื้นบ้าน หรือมหรสพอย่างหนึ่งของชาวอีสาน หมอลำพื้นเป็นการเล่าเรื่องนิทานจากวรรณกรรม เช่นเรื่องกาลเกต สินชัย นิทานชาดก รวมทั้งคำสอนในพระพุทธศาสนา ส่วนใหญ่เป็นการลำคนเดียวของหมอลำชาย โดยมีแคนเป็นเครื่องดนตรีประกอบ และใช้ผ้าขาวม้าเป็นอุปกรณ์ในการแสดงท่าทางตามเนื้อเรื่องที่ลำ หมอลำกลอนเป็นการใช้บทกลอนโต้ตอบกันระหว่างหมอลำชายและหมอลำหญิง บทกลอนที่ใช้ลำเรียกว่ากลอนลำ มีลักษณะเป็นร้อยกรอง และมีเนื้อหาหลายประเภท โดยมีแคนเป็นเครื่องดนตรีประกอบ หมอลำกลอนที่ดีต้องมีความรอบรู้ และมีปฏิภาณไหวพริบในการโต้ตอบ และการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าบนเวที สำหรับลำผญานั้น เป็นการร้องรำเกี้ยวกันระหว่างชายหญิง ผู้ถามส่วนใหญ่เป็นหมอลำชาย หมอลำหญิงเป็นฝ่ายตอบ แต่เดิมนิยมลำผญาในโอกาสงานบุญและงานประเพณีตามหมู่บ้าน ต่อมาได้พัฒนารูปแบบ เป็นการแสดงที่ซับซ้อน และใช้แสดงในหลายโอกาส มีเครื่องดนตรีประกอบ คือแคน พิณ กลอง โหวด และฉิ่ง ปัจจุบันหมอลำทั้ง 3 รูปแบบ อยู่ในสภาพเช่นเดียวกับการละเล่น หรือการแสดงพื้นบ้านอื่น ๆ ที่มีแนวโน้มจะสูญหาย หรือเสื่อมไปจากความนิยมของชาวอีสาน กรมส่งเสริมวัฒนธรรม จึงประกาศขึ้นทะเบียนหมอลำพื้น หมอลำกลอน และลำผญา ให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2552